ช่วงนี้เอาใจสายแซ่บแบบต่อเนื่องเลยนะคะ วันนี้มินก็จะชวนมาทำเมนูยำอีกแล้วค่ะ และมินจะใช้น้ำปรุงรสสำหรับราดผักตาสุขุมนำมาทำน้ำยำของเราไม่ว่าจะทำกินหรือทำขายก็เป๊ะทุกจาน ตามด้วยพริกแห้งพริกจินดา น้ำปลาร้าน้ำมะนาว น้ำปลาและผงชูรส คนส่วนผสมให้เข้ากันและชิมรส น้ำปรุงรสสำหรับราดผักตาสุขุมสามารถทำได้หลากหลายเมนูรสชาติเข้มข้น พอได้รสที่ชอบมินก็จะใส่เป็นมะนาวลงไปลอยให้สวยงามเสร็จแล้วเราจะพักส่วนนี้ไว้ และในส่วนของเครื่องยำเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยตามใจชอบ มินก็จะใช้เป็นไก่ยอปลาหมึกและกุ้งค่ะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวยำนะคะ ใส่เครื่องที่ลวกไว้ลงไปตามด้วยปูม้าดิบ และมินก็จะเพิ่มกระเทียมโทนดองลงไป ตามด้วยมะเขือเทศ และน้ำยำที่เราทำไว้ น้ำยำสูตรนี้ที่เราทำนะคะ สามารถนำไปขายได้เลย รสชาติเข้มข้นครบสี่รส ราดลงไปและตามด้วยหอมแขก ไข่เค็ม และผักชีฝรั่ง เสร็จแล้วคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เห็นสีสันก็รู้เลยว่าต้องแซ่บมากแน่นอนค่ะ และน้ำปรุงรสสำหรับราดผักตาสุขุมที่มินใช้ในวันนี้ เพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดทำเมนูอื่นๆได้หลากหลายเมนู ที่สำคัญยังหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
และตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ได้เมนูยำทะเลสีสันหน้าตาแซ่บอย่าบอกใครเลยค่ะ ใครที่กำลังเปรี้ยวปากต้องห้ามพลาดเมนูนี้ค่ะ